วันนี้จะพามาทำข้าวหมาก จ้ะ แป้งก็ประมาณ ลูกหนึ่งก็จะใส่ข้าว ไอ้นี่ไม่ได้ตวง ประมาณเอาข้าวสองโล เราจะล้าง คนอื่นเขาล้างสิบห้า เราล้างหก จ้ะ คืออีกครึ่งหนึ่งล้างเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปผึ่งไว้ให้มันหมาด ข้าวผึ่งเอาไว้ พอเวลานั้นเราก็จะไปใส่แป้ง อย่างนี้เดี๋ยวมาดูต่อ นี้ข้าวหมาดแล้วล้างผึ่งไว้เสร็จ นี่จ้า ประมาณนี้ แป้งลูกเล็กก็จะข้าวโล ตีซะสองโลสองลูกนะคะ เราบดแป้งเสร็จแล้ว แป้งที่เราบดไว้เราก็จะมาโรย ดูต่อกันจ้า จะโรยแป้งแล้วจ้า ฝั่งทางนี้โรยมาแล้ว ทำมือเดียวนะคะ เดี๋ยวจะมาเคล้า ให้เข้ากัน คลุกเคล้าให้เข้ากัน ตอนนี้ใส่ถุงมือแล้วค่ะ มาดูกันต่อเนาะค่ะ ตอนนี้เราก็ เคล้าแป้งผสมเสร็จเรียบร้อย เราก็จะไปเตรียมกล่องมาใส่เนาะค่ะ ก็จะแพ็คใส่กล่องประมาณนี้เผื่อน้ำ จ้า ข้าวหมากทานได้แล้วจ้า พร้อมทาน ทานได้แล้วจ้ะ